สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ ดิฉันนางสาว duangporn nilathai นักศึกษาสาขาการประถมศึกษา ในวันนี้จะมาสรุปสิ่งที่เรียนรู้นะคะ ในหัวข้อที่ หนึ่ง ความหมายความสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษาค่ะ ค่ะสำหรับการประกันคุณภาพการศึกษานะคะ หมายถึงการบริหารจัดการและการดำเนินกิจกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สร้างความมั่นใจให้ผู้รับบริการทางการศึกษา ทั้งโดยตรงและโดยอ้อมสำหรับความสำคัญของการประกันคุณภาพทางการศึกษานะคะ หนึ่ง ประชาชนได้รับข้อมูลคุณภาพการศึกษาที่เชื่อถือได้ สอง ป้องกันการจัดการศึกษาที่ไม่มีคุณภาพ สาม ผู้รับผิดชอบในการจัดการศึกษามุ่งบริหารจัดการศึกษาสู่คุณภาพและมาตรฐานค่ะ ระบบและกระบวนการประกันคุณภาพการศึกษา ระบบประกันคุณภาพการศึกษาประกอบด้วย สอง ระบบค่ะ หนึ่ง ระบบการประกันคุณภาพภายใน สอง ระบบการประกันคุณภาพภายนอก กระบวนการประกันคุณภาพภายในนะคะ ตามแนวคิดของหลักการบริหารที่เป็นกระบวนการครบวงจร จะประกอบไปด้วย สี่ ขั้นตอนคือ หนึ่ง พี เท่ากับการร่วมกันวางแผน สอง ดี เท่ากับการร่วมกันปฏิบัติตามแผน สาม ซี เท่ากับการร่วมกันตรวจสอบ และ สี่ เอ การร่วมกันปรับปรุงค่ะ สำหรับในหัวข้อที่สองนะคะ ระบบการบริหารการศึกษาและระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ค่ะสำหรับแนวคิดและหลักการการบริหารการศึกษาการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานะคะ การจัดระบบบริหารการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการพัฒนาของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานการครอบคลุมภารกิจ ด้านการบริหารจัดการได้ ต้องเลือกระบบบริหารจัดการที่เหมาะสมกับโรงเรียนค่ะ และสถานศึกษาใดที่มีระบบการบริหารการจัดการศึกษาที่ดี ย่อมนำไปสู่คุณภาพของผู้เรียนค่ะ และระบบการบริหารการศึกษานะคะ เอส บี เอ็ม คือการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน พี เอ็ม คิว เอ คือนำไปใช้ประเมินองค์การด้วยตนเองที่ครอบคลุมภาพรวมในทุกมิติค่ะ และ ที คิว เอ็ม คือมุ่งเน้นคุณภาพโดยสมาชิกทุกคนขององค์กรมีส่วนร่วมมุ่งกำไรในระยะยาวค่ะ ค่ะสำหรับความสำคัญของการบริหารสถานศึกษานะคะ ระบบการบริหารสถานศึกษา หมายถึงกิจกรรมทั้งมวลที่จำเป็นต่อการธำรงรักษาดำเนินการภายในสถานศึกษาเพื่อบรรลุจุดประสงค์ของสถานศึกษาค่ะ การบริหารสถานศึกษานะคะ เป็นภารกิจหลักของสถานศึกษาที่ต้องกำหนดแบบแผนการขั้นตอนต่างๆ การปฏิบัติงานไว้อย่างเป็นระบบค่ะ และหลักการบริหารสถานศึกษานะคะ โรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการตัดสินใจ การมีส่วนร่วม การกระจายอำนาจ ภารกิจการบริหารและการจัดการศึกษาของสถานศึกษา หนึ่ง ด้านวิชาการ สอง ด้านบุคคล สาม ด้านงบประมาณ สี่ ด้านบริหารทั่วไป กระบวนการบริหารคุณภาพภายในสถานศึกษา กระบวนการ พี ดี ซี เอ บนการบริหารการศึกษาที่เหมาะสม กระบวนการบริหารอื่นๆ เช่น พี เอ็ม คิว เอ ที คิว เอ็ม อาร์ เอ็ม บี เป็นต้น ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในมี สาม ขั้นตอน หนึ่ง การควบคุมคุณภาพ สอง การตรวจสอบคุณภาพ สาม การประเมินคุณภาพค่ะ ลักษณะเด่นของการประกันคุณภาพทางการศึกษาจำแนกไว้ ห้า ประการ หนึ่ง กำหนดโดยผู้เชี่ยวชาญ สอง ความคาดหวังที่โรงเรียนจะต้องบรรลุถึง สาม ใช้เกณฑ์ที่เป็นปรนัย สี่ ใช้อย่างเสมอภาค ห้า ตรวจสอบและทบทวน และความแตกต่างระหว่างการประกันคุณภาพภายในและภายนอกนะคะ คือการประกันคุณภาพภายในรับผิดชอบโดยโรงเรียน การประกันคุณภาพภายนอกรับผิดชอบโดยองค์การมหาชน หรือสมสค่ะ มุมมองการประกันคุณภาพภายในนะคะ การบริหารจัดการที่ดี การเรียนรู้และพัฒนา คุณค่าของสถานศึกษา การมีส่วนร่วม การดำเนินการประกันคุณภาพภายในมี สี่ ประการ หนึ่ง ต้องผสมผสาน สอง ต้องทำต่อเนื่อง สาม ต้องประเมินเพื่อพัฒนา และ สี่ ต้องเห็นผู้เรียนเป็นสำคัญ และหัวใจสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษาภายในนะคะ การปฏิบัติและร่องรอยหลักฐาน แสดงพัฒนาการของโรงเรียนจากผลการประเมินที่ผ่านมาค่ะ สำหรับหัวข้อที่ สาม นะคะ ขั้นตอนการดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษาภายในค่ะ ขั้นการเตรียมการ การเตรียมความพร้อมของบุคลากร การแต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ ขั้นการดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน การวางแผน การปฏิบัติตามแผน การตรวจสอบประเมินผล และการนำผลการประเมินมาปรับปรุงงาน หรือ พี ดี ซี เอ ค่ะ และขั้นตอนการจัดทำรายงานประเมินตนเอง หรือรายงานประจำปีค่ะ บทบาทหน้าที่ของครูในการประกันคุณภาพภายใน คือ หนึ่ง เตรียมพร้อมของตนเอง สอง ร่วมมือกับสถานศึกษาในการให้ข้อมูลพื้นฐานทั่วไป สาม ร่วมมือกับสถานศึกษาเมื่อได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการ สี่ ร่วมมือกับสถานศึกษาในการกำหนดจุดประสงค์มาตรฐานและตัวบ่งชี้ และ ห้า ปฏิบัติหน้าที่หลักหรือหน้าที่ประจำที่รับผิดชอบ ความหมายของการประเมินคุณภาพภายนอกนะคะ การประเมินคุณภาพภายนอก คือการประเมินคุณภาพการจัดการศึกษาติดตาม การตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยได้รับการรับรองจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพ หรือสมสค่ะ การประเมินคุณภาพภายนอก หนึ่ง เพื่อมุ่งให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น สอง ผู้ประเมินภายนอกมีความเป็นอิสระ เป็นกลาง ไม่มีผลประโยชน์ขัดแย้งกับการประเมินคุณภาพภายนอก สาม เพื่อสร้างสรรค์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาอย่างแท้จริง สกส สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้นำมาตรฐานการศึกษาของชาติไปสู่การปฏิบัติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือ สพฐ สอส สกอ กระทรวงที่เกี่ยวข้อง ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประเมินด้วยสมสค่ะ แนวคิดและหลักการประเมินคุณภาพภายนอก ใช้รูปแบบกัลยาณมิตรประเมิน มีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อตรวจสอบ สอง เพื่อให้ได้ข้อมูลซึ่งช่วยสะท้อนให้เห็นจุดเด่นและจุดด้อยของสถานศึกษา สาม เพื่อช่วยเสนอแนะแนวทางปรับปรุงและพัฒนา สี่ เพื่อส่งเสริมให้สถานศึกษามีการพัฒนาคุณภาพและการประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง ความสำคัญของการประเมินคุณภาพภายนอก ประการที่ หนึ่ง ส่งเสริมให้สถานศึกษาพัฒนาเข้าสู่เกณฑ์มาตรฐาน ประการที่ สอง เพิ่มความมั่นใจและคุ้มครองประโยชน์ให้ผู้รับบริการ ประการที่ สาม สถานศึกษาและหน่วยงานที่กำกับดูแล มีข้อมูลที่จะช่วยตัดสินใจในการวางแผนและดำเนินการ ประการที่ สี่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับนโยบาย มีข้อมูลสำคัญในภาพรวมเกี่ยวกับคุณภาพและมาตรฐาน การพัฒนาระบบและเกณฑ์การประเมินคุณภาพภายนอก ความหมายของผู้ประเมินภายนอก คือบุคคลทั้งที่เป็นนักวิชาการ วิชาชีพหรือผู้ปกครอง ผู้แทนชุมชนที่มีคุณสมบัติตามที่สมสกำหนด ผู้ประเมินภายนอกคือคุณหมอโรงเรียนนั่นเองค่ะ หน้าที่สำคัญของคณะผู้ประเมินภายนอก ตรวจเยี่ยมสถานศึกษา รวบรวมข้อมูลและตรวจสอบหลักฐานข้อมูล ตรวจสอบกระบวนการและวิธีการที่สถานศึกษาใช้ ตรวจสอบผลการพัฒนาเทียบเคียงกับเป้าหมาย แผนพัฒนาของสถานศึกษาและมาตรฐานการศึกษาที่สมสกำหนด ประมวลวิเคราะห์ข้อมูลและประเมินคุณภาพภายนอก รายงานผลการประเมินคุณภาพสถานศึกษาต่อสมสค่ะ บทบาทและหน้าที่ของผู้ประเมินภายนอกนะคะ ยึดถือบทบาทในลักษณะเพื่อนร่วมวิชาชีพ และเป็นกัลยาณมิตรสถานศึกษา และชุมชนที่ต่างฝ่ายต่างเรียนรู้จากกันและกัน บทบาทของครูในการรับการตรวจสอบและประเมินจากภายนอก มี สาม บทบาทค่ะ หนึ่ง ร่วมกันจัดทำรายงานการศึกษาตนเองของสถานศึกษา สอง รับการตรวจเยี่ยมของผู้ประเมินจากภายนอก สาม รับข้อเสนอแนะจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมิน ค่ะ และในหัวข้อที่ สี่ นะคะ บทบาทหน้าที่ในการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาค่ะ ระดับสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานดำเนินการดังนี้ หนึ่ง. ให้สถานศึกษาแต่ละแห่งจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา สอง. การจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา สาม. สถานศึกษาแต่ละแห่งให้ความร่วมมือกับสำนักงานรับรองมาตรฐาน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ หนึ่ง. ศึกษาวิเคราะห์รายงานการประเมินตนเองและให้คำปรึกษาช่วยเหลือ สอง. จัดส่งรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาไปยังสมส สาม. ให้คำปรึกษาช่วยเหลือแนะนำสถานศึกษา เพื่อให้การประกันคุณภาพการศึกษาพัฒนาต่อเนื่อง สี่. ติดตามผลการดำเนินงานปรับปรุงและพัฒนาตามข้อเสนอแนะของสมส ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง. กำหนดนโยบายด้านการศึกษาและกำหนดมาตรฐานการศึกษา พร้อมทั้งกำหนดหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติ สอง. ส่งเสริมสนับสนุนให้คำปรึกษาช่วยเหลือ สาม. วิเคราะห์และสรุปผลตามข้อเสนอแนะของสมส สี่. ให้ความร่วมมือกับสมสในการจัดให้บุคคลหรือหน่วยงานที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานเพื่อ และหัวข้อที่ ห้า นะคะ มาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับการศึกษาปฐมวัย หรือเตรียมอนุบาลหรืออนุบาลนั่นเองค่ะ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประถม มัธยม ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษ และการเปรียบเทียบมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระดับปฐมวัยเดิม สิบเอ็ด มาตรฐาน ห้าสิบห้า ตามบัญชีใหม่เปลี่ยนเป็น สาม มาตรฐาน สี่ ประเด็นพิจารณา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจากเดิมมี สี่ มาตรฐาน สี่สิบ ประเด็นพิจารณา ใหม่เปลี่ยนเป็น สาม มาตรฐาน ยี่สิบเอ็ด ประเด็นพิจารณา ศูนย์การศึกษาพิเศษจาก สี่ มาตรฐาน สี่สิบ ประเด็นพิจารณา สาม มาตรฐาน สิบห้า ประเด็นพิจารณาค่ะ มาตรฐานระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่งนะคะ คุณภาพของเด็ก หนึ่ง มีพัฒนาการด้านร่างกาย สอง มีพัฒนาการด้านอารมณ์ สาม มีพัฒนาการด้านสังคม สี่ มีพัฒนาการด้านสติปัญญา มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ หนึ่ง. หลักสูตรครอบคลุมทั้งสี่ด้าน สอง. จัดครูให้เพียงพอ สาม. ส่งเสริมครูให้มีความเชี่ยวชาญ สี่. จัดสภาพแวดล้อม ห้า. ให้บริการสื่อ หก. มีระบบบริหารคุณภาพที่เปิดโอกาส มาตรฐานที่สามนะคะ การจัดประสบการณ์ หนึ่ง. สร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง สอง. จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ค่ะ มาตรฐานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน หนึ่ง มีความสามารถในการอ่าน สอง มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สาม มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม สี่ มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หก มีความรู้ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนนะคะ หนึ่ง มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี สอง ภูมิใจในท้องถิ่น สาม ยอมรับความหลากหลาย สี่ สุขภาวะจิตที่ดีค่ะ มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ มีเป้าหมายวิสัยทัศน์ มีระบบบริหารจัดการ ดำเนินงานพัฒนาวิชาการ พัฒนาครูและบุคลากร มาตรฐานที่ สาม การจัดประสบการณ์ จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด ใช้สื่อที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และบริหารจัดการเชิงบวกค่ะ มาตรฐานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน ผลการพัฒนาผู้เรียน พัฒนาการตามศักยภาพของแต่ละบุคคล มีความพร้อมที่จะเข้าสู่บริการช่วงเชื่อมต่อในระดับที่สูงขึ้น และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ มีเป้าหมายวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน มีระบบบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา มาตรฐานที่ สาม การจัดประสบการณ์ จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด ใช้สื่อที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการเรียนเชิงบวก ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ